เจอแล้วมแมลงค่ะเยอะมากเลยไม่แพงไม่แพงเลยค่ะมแมลงนี่ค่ะมีหลายชนิดมาถึงบ้านแล้วค่ะสวัสดีค่ะมาถึงบ้านแล้วค่ะนี่ค่ะว่านี่ว่าจะทอดมแมลงมีจิ้งหรีดซื้อมากิน กิโลละ180บาทนี่ค่ะจริงรีดนี่นะคะแล้วเราก็มีดักแด้ด้วยค่ะนี่ดักแด้ดักแด้ตัวแบบนี้นะคะแล้วต่อไปเดี๋ยวจะทอดนะคะนี่เดี๋ยวจะทอดค่ะตั้งกระทะร้อนๆแล้วนะคะที่นี่เราก็ใส่จิงรีด เอาไปทอดเลยค่ะใส่หมดเลยค่ะเรามีใบเตยด้วยนะคะมีใบเตยด้วยค่ะทอดเสร็จแล้วจ้านี่ค่ะ cincin red. Hmm.